วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พี่น้องจะมีโอกาสไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอีกครั้งหนึ่ง
คนดีสำคัญที่สุด คนดีสำคัญที่สุด
บุคคลคนนี้แหละครับ มีบทบาทในการสร้างชีวิตชีวาให้กับเมืองเก่ากลับมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ไม่ใช่เฉพาะสำหรับคนไทยกับคนทั่วโลก ถึงอายุน้อยเนี่ยเขาชัดเจนแล้วว่าเขามีความตั้งใจจะมาทำงานการเมือง เขาเป็นนักกฎหมาย มีบทบาทสำคัญในหมู่นักกฎหมายด้วยกันในการมาช่วยดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เหตุผลที่ประชาธิปัตย์อยู่มาได้ เพราะประชาธิปัตย์ไม่ได้มีบุคคลใดหรือกลุ่มบุคคลใดเป็นเจ้าของ แต่เป็นพรรคการเมืองซึ่งตั้งต้นขึ้นมา เอาคนมีความคิดความอ่านอุดมการณ์เดียวกันมา บอกว่าจะมาทำงานเป็นระบบพรรคการเมือง
อนาคตของบ้านเมือง ไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลหลักการแต่เราต้องเคารพกฎหมายบ้านเมือง ให้กฎหมายศักดิ์สิทธิ์ แล้วจะทำให้บ้านเมืองเรามีความสงบ
ทั้งสามคน สามเขต สามรุ่น สามประสบการณ์ที่หลากหลาย จะประกอบกันเป็นความลงตัวของผู้แทนของชาวภูเก็ต